ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ที่รับชมทางบ้านสามโคก channel บ้านสามโคกสตูดิโอตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ที่เราได้ติดตามกิจกรรมของชุมชนบ้านโคกกลาง ซึ่งเพิ่นได้ทำบุญมหากฐินสามัคคีขึ้นของชุมชนเพิ่นนะครับพูนไล่มาแต่เริ่มต้นก็เพิ่นเต้าการเต้างานกัน คนในชุมชนออกไปร่วมกันเริ่มต้น เตรียมสถานที่จัดแต่งตกแต่งหาอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเข้ามาร่วมในกองกฐินเพิ่นไล่มาแต่เริ่มต้นจนฮอดมือร่วม มือตั้งกองบุญจนแห่กองบุญอ้อมหมู่บ้านแล้วก็มาสุดท้ายโดยการสมโภชกองบุญกันเป็นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะเบิ่งแล้วก็โอ้ผู้คนก็อุ่นหนาฝาคั่งยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข เป็นแต่ได้บุญนะครับ เป็นแต่ได้บุญหลายขนาดชุมชนนี่เขาก็เรียบเรียงเหตุการณ์มาทั้งหมด จนสิฮอดบั้นสุดท้ายแล้วหลังจากที่เพิ่นสมโภชกองบุญเสร็จสรรพเรียบร้อย ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาทำบุญตักบาตรผู้คนก็ร่วมทำบุญตักบาตรกัน ชุมชนเพิ่นมันมี3ชุมชนบักใหญ่เนาะผู้คนก็หลายเต็มศาลามาร่วมทำบุญตักบาตรการแม่ครัวก็ทำอาหารการกินเลี้ยงพระตักบาตรจากหันให้พระแล้วก็แขกเหรื่อผู้มาร่วมทำบุญตักบาตรกันเป็นต่อไปก็เหลือบั้นสุดท้ายนะครับเนาะบั้นสุดท้ายก็คือแห่กองกฐินนะครับไปทอดถวายที่วัดเป็นวัดป่าสามัคคีธรรมห่างออกจากชุมชนนี่ประมาณ1 กิโลนะครับ
เล่นเฮ็ดหยังก็เล่นแต่ว่าบอกข่อยนำเท่านั้น
ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนบั้นสุดท้ายแล้วมองที่จบงานกันแล้วนะครับหลังจากที่เพิ่นเต้ากันมาหลายๆมื้อหลายๆเว้นนะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนขั้นสุดท้ายนะครับที่การทำบุญกฐินมหาสามัคคีในครั้งนี้ครับไปครับทุกคนติดตามกันไปนะครับที่ขนขึ้นรถที่เดินกระบวนเข้าไปไปย่างอยู่พุ่นละครับภายในวัดพุ่นละเพราะนี่มันไกลเสียเหลือเกินนะครับ1 กิโลเมตรนะครับคันสิย่างตะพีไปก็คือสิบ่ไหวกันแล้วนะครับไปครับติดตามนำกันทุกคนครับ
นานเท่าใดจะได้เลื่อนขั้นบันไดได้เป็นตำแหน่งเจ้าสา เอา มันก็ละเห็นเขามีคู่ มันก็ละเห็นเขามีคู่ โอ้ สะพอแล้วขอตัดกระตวงเอาคุณพระคุณคุณลูกคุณ เขาสิหันหน้าเป็นใคร
ช่วงนี้ก็เข้ามาถึงบริเวณภายในวัดกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ ทางในนี่มีโรงทานพร้อมตัวนี่มา มีแนวฮองท้องพร้อมตัวนี่เนาะครับเนาะ ได้กินไอศกรีมถ้วยหนึ่งพี่น้อง อุ่นท้องยาวยืดขึ้นมาบัดหนึ่ง ครับ รถก็กำลังทยอยเข้ามา ผู้คนกำลังมาเตรียมจัดจับเอาสิ่งเอาของนะครับ ในกองกฐินนะครับ เพื่อที่แห่กันนะครับ แห่รอบศาลาการเปรียญประมาณสามรอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เข้าไปนะครับ ถวายกองกฐิน พระคุณเจ้าที่จำพรรษาอยู่ในวัดนี้นะครับ ชื่อว่าวัดป่าสามัคคีธรรม มาเริ่มไปตั้งขบวนแห่รอบศาลาการเปรียญกันครับทุกคน โอ้ เสียดายสุดเด้ เสียดายสุดเด้บาดนี้ ครับ ในที่สุดก็ครบสามรอบนะครับ พอครบสามรอบแล้วเราก็จะได้ขนสิ่งขนของในกองกฐินทั้งหมดนะครับ เข้าไปในศาลานะครับ เพื่อที่ทอดถวายกองกฐินให้พระผู้เพิ่นจำพรรษานะครับ เจ้าอาวาสในวัดป่าสามัคคีธรรมเฮา โอ้ ของหลายคักนะครับ ขนมาสามสี่คันรถครับ ทุกคนก็กำลังทยอยกำลังสิเข้าไปในศาลากันแล้วครับ ช่วงนี้ ไปครับ สักหน่อยเฮาก็สิเข้าไปเบิ่งในศาลากัน ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกันแหน่นะครับ ในการที่เตรียมทอดกองมหากฐินเฮาในครั้งนี้นะครับ
เตรียมใจนะครับถวาย จากกฐินนะครับโอกาสเข้านะครับทั้งเบิร์ดนะครับบ้านที่ติดกัน นะครับขอ เอาด้านนอกแค่ก่อน นะครับสิ่งของนะครับจากกระทรวงต่างๆนะครับที่ สามารถมาทำจาก ทางด้าน รายการ
ครับต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์เพิ่นเนาะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ